SmallHD ผมอยู่กับหน้าจอ SmallHD ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม สว่างมากเพราะนั้น หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หน้าจอสว่างมาก เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี ไอ ตัวนี้มันสามารถแสดง สอง monitor พร้อมกันนะครับ สมมติว่าผมจะดู Input หนึ่ง ก็สามารถเลื่อนดูเป็นหน้าจอเดียวแบบนี้ได้ กล้องที่ผมต่ออยู่นี่คือสัญญาณที่เข้ามา ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัว X-Lite Calibration ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ แต่ละรุ่นก็จะอยู่ไม่เหมือนกัน จอตัวนี้จะใส่รับได้นะครับ เราจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือไม่ต่อ ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าผมเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ เสียบตัวเครื่องมือที่เป็นโพบของผมเข้าไปเนี่ย ก็เสียบด้านหน้า ยู เอส บี เลย มันก็จะ detect เครื่องตัวนี้เลยนะครับ ตัวของ X-Lite มันก็จะ detect ขึ้นมานะครับว่าต้องการที่จะ Color Probe Detect ต้องการที่จะ Calibrate ไหม ไฟนี่ก็จะติด จะเข้าไปที่เมนูหลัก ตรงนี้แล้วก็ไปตรงเมนูคำว่า Calibration ตรงนี้จะง่ายกว่าแล้วก็ดีกว่า ผมก็จะเอาโพบเนี่ยวางในตอนหลังนะครับ ผมก็จะไปถึงอมรก็จะเลือกคำว่า Run Auto Color แล้วก็มา Run Calibration แล้วก็เลือกที่จะ Calibrate ผมก็จะเลือก ดี หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะบอกให้ผมเอาโพบเนี่ยวางไปตำแหน่งสีขาวแบบนี้ Calibration แบบนี้จะใช้เวลาไม่นานก็ตกอยู่ประมาณสัก สามถึงห้า นาที ก็จะเสร็จ Calibration เสร็จแล้วผมให้มันสตาร์ทเลยนะครับ จะได้ทำงาน มันก็จะขึ้น Calibration in Progress เราก็วางไว้ตรงนี้กลางหน้าจอ มันจะเริ่ม Calibrate นะครับ ตรงนี้ก็จะจบอยู่ที่ตรงนี้ มันจะเป็นสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ Calibrate เสร็จเรียบร้อย มันก็จะบอกว่าเราจะเซฟค่าใหม่ที่ Calibrate เข้าไปเก็บในเครื่องนี้ไหม ถ้าเรา Calibrate เสร็จแล้วเราอยากจะเก็บก็เก็บเข้าไปในเครื่องได้ ถ้าเราไม่อยากเก็บก็ just cancel นะครับ ถ้าอยากจะเก็บก็ keep new data เข้าไป Calibrate เนี่ยมันจะเริ่มตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เวลา Calibrate เสร็จนะ in progress ตอนนี้เราห้ามไปโดนตัวโพบนะครับ จริงๆผมต้องไม่มีแสงข้างนอกอะไรเข้ามากวนเท่าไหร่ แต่นี่มาทำเป็นวิดีโอคลิปให้ดูสั้นๆนะครับ นั้น SmallHD รุ่นไหนบ้างล่ะที่ Calibrate ได้สำหรับคุณลูกค้า ตัวไหนที่มีเขียนว่า Calibrate อาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ มันจะบอกว่ารุ่นไหนบ้างที่ support เรื่องของ Calibration ก็ใช้ตัว X-Lite ตัวนี้แหละ แล้วก็พอร์ตที่เราต้องใช้นั่นคือพอร์ตที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ บางรุ่นก็จะเป็น mini ยู เอส บี หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มาทำตัวแปลงเอา เช่นผมจะมีจอบางรุ่นที่เป็นจอลูกค้ากำลังมาก็เป็นตัว เจ็ดศูนย์สาม ผมก็จะแปลง ยู เอส บี A ตัวเมีย แล้วก็เป็น mini ยู เอส บี หรือรุ่นใหม่จะเป็น USB C ก็ดูกันไปว่ามันเป็นรุ่นไหน calibrate อย่างนี้แดง มันก็จะปรับที่อุณหภูมิ หกพันห้าร้อย นี่แหละ เห็นไหมแดงมันจะเข้มไปเรื่อยๆนะครับ เข้มไปเรื่อยๆ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เริ่มจาก สิบ ยี่สิบ สามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับแบบนี้เขาเรียกว่าใช้ตาอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ได้ใช้ตาคนในการปรับสี นั้นสีที่ได้เนี่ยมันก็จะได้เหมือนจริงมากกว่านะครับ และเป็นสีหน้าจอที่ถูกต้อง ถ้าเกิดเราปรับแล้วเราไม่อยากได้ก็ calibrate ใหม่ก็ได้นะครับ probe ตัวนี้เป็นของ X-Lite นะครับ ผมก็มีหลาย ๆ รุ่นที่ผมซื้อมาบางตัวก็ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้าง ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องสาย USB ขาดหรือว่าซอฟต์แวร์ตัวเครื่องมันไม่รองรับนะครับ ถ้าเราซื้อเราก็ต้องดูว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ calibrate ของ Atomos ได้ แล้วก็ตัว Atomos Ninja ก็ calibrate ได้นะครับ Ninja ต่างๆ Ninja V Shogun ก็ calibrate ได้ ส่วน SmallHD ผมก็จะเลือกรุ่นหลักๆ แค่นั้นเองที่ calibrate ถ้าเกิดว่าสีมันไม่ได้เพี้ยนมากเราก็ไม่ได้ calibrate อะไรนะครับ อันสมมติว่าอันที่เป็นสีเพี้ยนเราก็ calibrate เมื่อกี้สีแดงเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีเขียว ซึ่งหลักการปรับพวกนี้ก็จะปรับสีขาวนะครับ สีขาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ว่าสีที่มันจะออกมานะครับเขาก็จะปรับสีให้ได้ถูกต้องนะครับ แดงขาว ขาวแดงน้ำเงินเขียว สี่ สามสีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีเขียว green เมื่อกี้ red green ต่อไปเดี๋ยวมันก็จะปรับ blue นะครับ เพราะว่าหน้าจอ monitor ที่เราเห็นเนี่ยมันก็เกิดจากสีพวกนี้แหละ จะกี่เฉดสีก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะปรับที่ความเข้มออกมาว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียวต้องเท่านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงต้องเท่านี้ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ blue เท่านี้ ขาวต้องเท่านี้ จะเป็นการผสมหน้าจอนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่เหมือนกับตาเราปรับตาเราจะปรับไม่ได้นะครับ ตาเราเต็มที่เราแค่แค่ white balance แค่นั้นเองนะครับ ว่าโทนมันออกอาสี หกพันห้าร้อย สามพันสองร้อย หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โทนสีตาเราได้ แต่ตาเราไม่สามารถปรับสีพวกนี้ได้นะครับ นั่นคือเครื่องมือตัวหนึ่งในการ calibrate หน้าจอ ส่วนจอรุ่นที่ผมปรับอยู่ตอนนี้ก็คือ SmallHD หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นตัว Outdoor นะครับ Super Bright Outdoor ดู สอง monitor พร้อมกันได้ นี่เป็นโลโก้ SmallHD ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมันปรับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะถึงประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนระหว่างนี้นะครับ ส่วน monitor ตัวนี้ก็จะมี สอง เอช ดี ไอ Input หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สอง เอช ดี ไอ Input ก็สามารถดู สอง จอพร้อมกันได้นะครับ SmallHD จะโดดเด่นเรื่องของ Brightness มากนะครับ สามารถใช้ outdoor นะครับ ใช้ outdoor เนี่ยสีมันจะได้ก็เรียกว่าสี ภาพมันจะสว่างมากก็คือ
บอย
สามารถสู้แดดได้นะครับ
บอยผู้ชายบีโอวายบียู
ภาพก็คือสู้แดดดู outdoor ได้ SmallHD
เอ็นเคบอย สระออย
อันนี้มันก็วางอยู่บน
จุด
ฟุต
ยูเอ็นเค
นะครับเป็นชุดของมัน แล้วก็ calibrate อันสุดท้ายก็จะเป็นสีแดง และเดี๋ยวมันก็จะบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งตอนนี้จะจบแล้วนะครับ เวลาเรา calibrate พวกนี้เราปล่อยให้มัน
ฟังแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จสิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออชัยนาทเลยค่ะ
เราจะรอนิดนึงให้มันเสร็จสิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะปรับ
ได้
สั้นๆที่เขาเรียกว่า brightness อยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความสว่างนะครับ
แล้วเหรอคะเดี๋ยวนะมันไม่ขึ้นสักครู่นะคะ อ๋อ
สามสีสุดท้าย
โอเคชื่อหยกนะคะ
อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันไล่โทนนะครับ
จ้า
ช่วงเริ่มต้นมันก็จะไล่โทนความสว่างยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะติดต่อในไลน์ได้เลยจ้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สุดท้ายไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ใดๆนะครับ เสียบเข้าไปตัวเครื่องมัน generate ขึ้นมาเอง นี่ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อย พอปรับเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นค่านี้มาให้เราเนี่ยเราจะวิวไหมว่าสีที่เราปรับมามันถูกต้องไหมนะครับ ผมก็กดวิวนะมันก็จะโชว์ เราก็มาเลือกตรงนี้ว่าเราจะเก็บก็กด accept ก็จะได้ที่ calibrate ขึ้นมา ถ้าเราไม่เอาเราก็เลื่อนไปเอาค่าเก่าก็ได้นะ